สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมเป็นดาวโจนส์ปกติ ออกเวลาตี 4วันที่ 21 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม สำหรับดาวโจนส์งวดที่แล้วก็ เข้าอยู่นะครับ แต่ว่าเข้าเป็นตัวกันนะ งวดที่แล้วนี่ให้ 7 นะ ฟัน 7 เจาะ 0770 นะ เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้นะครับผม หุ้นดาวโจนส์วันนี้ก็นี่เลย 3 กับ 4 นะ ขอให้มี 3 กับ 4 มานะ ก็จะมี 30 37 39 40 47 49 กัน 31 41 36 แล้วก็ 46 ตัวฟันเนาะ 3อ่ะ ฟัน 3 นะครับ ก็จะมี 30 37 39 แล้วก็ 40ขอให้ดาวโจนส์มานะครับผมนะ วันนี้หวยไหนก็หลุดหมดเลย หวยฮานอยหลุดหมดเลย หุ้นนิเคอิก็ หุ้นนิเคอิเข้าบ่ายเนาะเช้าไม่เข้า หวยลาวยังไม่รู้ว่าจะเข้าไหมหวยลาว ขอให้ดาวโจนส์เข้าก็แล้วกันวันนี้ 3 กับ 4 นะครับผมนะขอให้มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะต่อไปก็จะเป็นเลข 3 ตัวครับผม3 ตัวนะครับ 307 309 301 379 371 391 3ขอให้มี 3 มา ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับ หุ้นดาวโจนส์วันนี้นะ 3 กับ 4 ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ